สวัสดีครับพี่น,อน้องนี่ต้มน้ำปลาไว้ครับผมอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าแหละพี่น้องเดี๋ยวมือนี่เดี๋ยวสิปนปลาดุกสูพี่สูน้องกินครับผมปลาดุกปลาดุกหน้าบานเท่านี่อุย้ยต้มปนที่ดีครับผมสองตัวกระอิมลาวพี่นอ้องต้มปนต้มปน ไปอย่างดีครับเดี๋ยวให้ปลาดุกมันสุกก่อนนะส่วนผักเข้าสกินกับกับมี่ที่ต้งไม้ต้มตำลึงหลวกผักกะทิมโอ้ยขิงอ่อนครับผมนะเดี๋ยวจะทา ปลาสูบก่อนจังสิมาแก่เอาเนื้อปำปนกินน้ำกันพี่น้องกัรรยาดทุกไฮทุกหน้าคือเกาเนี่ยละ่ะคนอยู่หน้ากะในปนปลาเนี่ยล่ะพี่นอ้องแนวแเสบบบานเฮ้าอือเดี๋ยวจะมาเมืองกันครับผมเห็นไหแตดี๋ยวหน,น่อยใส่ใบบก,ก,กูต้มพริกต้ม ต้มพริกหยวกพร้อมพริกนุ่มตับปนกินน้ำกันครับพี่น้องโอ้ห <Aub ain> ูยหน่ากินมากมากเลยโดยแปรวบัแล้วว่าแบบหิวเข่าเลี้ยวหิวเข่าเลี้ยววะทันหอกมาจะพูนล่างถวยพุ่นหิวเข่าเลี้ยวหิวเข่าเลี้ยววะทันมันชุกระโบวะทัน ไปหิวเขาแล้วเด้อท้าวหิวเขาก็มะพลชนตัววะเด่นน้ำปลา้อจำปอนลูกกรได้ด้วยนี่พี่น้องน้ำปลานุ่งเงินมาแพ้กนแล้วกนหิวเขาพี่น้องตาเลียงเลยหน้าเลียงเลยหิวเขาจำปอนลูกก็ได้แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้ลูกกิน,นจ้จำปอนลูกใส่บะพริกมันกินบ่ได้จ้ะเฮ็ด <c oughs> <c oughs> ดูดหน้าบ่อกกันเลยด้วยโอเคนี่ข้าวออกบ้างพักเห็นมันเย็นพี่น้องเดี๋ยวน้ำเขาจะมันใสโคลสระบรรยากาศขอโทษขออภัยเด้อเออหนกทงนะพี่น้องเนาะคั่วอาจีบเบาจำเช่ไดมเห็นปะน่ากินว่าปลาดุกวันแล้ว อย่างเนี้ยตำปุ้นไงตำปุ้นใส่กระเทียมไปน้านหลังจังหอมเอ,อ๋อืมแกะเนี่ยปลาพี่น้องโอ้ยโอ้ยแกะตํานี่ก็เพราะว่าเนื้อปลามันห่อนไงมันห่อนกับักให้มันเย็นเอา้าตํานี่กูดได้สิกีกับกีกไรเด้อพี่นอ้อง ได้เมกกื่อกี้แต่า่าลวนเลี้ยวต้มกับป่าไปเลยนี่แก้วเนื้อป่าขูดเอาเลยพี่น้องนี่เห็นบ่โอ้ปลาดุกบานเฮ้ามันม,นมันเลยเนี่ต้มน้ำปลาแพ้ว่าต้มไปแล้วเด้อครับพี่น้องต้มไปมนเมื่อวาน วันนี้หิวข้าวหิวข้าวอยากกินปลนปลาเพื่อนผัวก็เลยจัดให้ครับผมปัวเลยต้มให้บลัแมนปลนเองเด้ปลนเป็นอยู่ครับแกะเนี้ยปลาค้าเดียวเด้พี่น้องอุ้ยนี่หวัวฉมพักความวะนี้วิธีการแกะเนื้อปลาหวัวมันตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะดูดแบบน,นี้อ้ยบุ๊บบุบ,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 บ เออ,อนนเนี่ยแหละชวนนั่นมันมันเอาแป,ป๊ะไาเกีย้ยเนี่ยปลาค่ัเดี๋ยวฉ่บน้ำปลาเขาน่วนล้วเมียเนาะโอ้คนๆเลยถ้าบ้านใดคนหลยก็ใส่น้ำได้หล่ เขาหิวเขาอยู่ดิจตกหม้อไปค้นพุดเลยแม่เคยน้ำปลาตม้มน้ำขาเอินถ้าภาษาซับเซฟกน็น้ำสตอ๊อกถ้าภาษาบานเฮากันนั้นน้ำตม้มปลานี่สตอ๊อกปลาสตอ๊อกหมูมันซุปเัป็นละ ข้ดแขีนๆปรุงรสพี่น้องปรงนัวน้ำปลาน้ำปาลาเราเข้า,าไปตองใส่อีกเด้อาะว่า,าเขาต้มแล้วมือไม่กระเชเดิดคนเนี้ตุกเท้าตอกกากนัน่ากินบ่สรอยตุนหอมผักชีลงไปวัน ที่นี่ไปใส่ะเปนล,เลนย่ใส่ผดอยู่กับป่าเมียนอยู่ว่ออืมนั่งอยู่อูวปนวนกล้วยกินมวามาเม็ดกองหนึ่งพุดกิน ไก่เอานั่นอีกกินยังอีกกินมะมา่ากับฉันคนอุนองเรียนกับอะไรไปขีมูกพี่น้นองไก่ก็ดีขึ้นเลยล่ะเหลือดตบัดเดี๋ยวจะนำมูกจะเล่บวอยากให้ไปไหมปัม้นจันบุญแล้วจังสิไป เดี๋ยวคู่กันมันชีสไม่เยยนบางวันเสาอืม,อะมนะใส่สารตะปนป่าพี่น้องจัดไปที่กินกันเลยครับเหียบ้อยเหียบ้อยแล้วพี่นอ้องมือสุดยอดปะพักพักพักมา สวัสดีครับอีพอยอีเมียทั้งหลายพี่น้องกล้องไปสุผูสุขุนตำปพลปลาดุกนี่พักตำปพลปลาดุกนี่พักพักดองครับผมสุ่มพักสมพักกาดครับผมโอ้สุ่มพักหอมบัวแล้วก็พักกระถินจากพี่น้องจ๋าแล้วก็นมไม่นมไม้ต้มนมไม้ต้มแบบเชื้อน้อยจ๋าแลพักหัว มาแข็งเกินมากินน้ำกัดหื้ยขอหอนว่ท่านได้อาบน้ำอไปยากยังไหนไหนไหนอร้มพ จิ้นหน่อยนะเห็นหมปนูปูนป่าฟิตดุกฟิตดุกขออ้ามเขายิ่งใหญ่เดี๋ยวเปิดซีบาขออ้ามเขาย่เนี่อืม ดู่ิเสียรักต้มีบัวก่อนมั่งจุดแบบอาหารบานๆเท่านี้แหละเป็นเลิออาหารพี่น้องอยากกิยังก็คืออยากกินยังก็กินหอ,อมอยู่ในกระปุกแบบ giới thứ lại mình nặng đề vang đề cả vang cái này nè vang đẹp mới bọt hàng cái luôn chào

เพิ่นเป็นพระนักเอ่อยังเกาะกรรมฐานไหมพระตุดงไหมเน่เดี๋ยวเพิ่นมีลูกศิดปูนึงเจอควาจิตตามเพิน่นเป็นพระน้ำกันนั่นแหละจะว่าเป็นลูกศิดไหมเป็นเป็นลูกศิด เพิ่มไปออกทุ่ดงเนาะตามปลาตามเขาตามเนม่จำน้ำปลาน้ำดงนะลูกศิษย์เพื่อนนี่ถือข้าสอนของอาจารย์นี่เป็นไง่ายนะนะอาจารย์เที่ยังก็ค่อยปฏิบัติตามบันนี้ มีเช่าเขามียิ่งน้ำปลาผัดมาเช่าเขามียิ่งกับผัดน้ำน้ำม,มาพันน่ะลูกศิษย์เพิ่นน่ะลูกศิษย์เพิ่นว่าอุ้ยเราแตะต้องผู้หญิงไม่ได้นะก็เลยโบสถอยก็เลยโบสถอยเมียบันนี้ไปหอดพระอาจารย์ลูกชิดก็เดี๋ยวมึงอยู่พระอาจารย์ดีวยบอสไปมียิ่งได้หนังกระสัน่น าอาจารย์ก็เลยอุ้มไม่ยิ่งอ่ะอุ้มอุ้มแล้วก็ไปว่างไว้เออปลอดภัยแล้วนะโยมพา่ท่านลูกศิปฮึพระอาจารย์เฮ็ดผิดวินัยตัวนี่งพี่ท่านจับแต่ตอนร่างกายไม่ยิ่งพี่ท่านเริ่มสิบเรียมใส่พระอาจารย์เด้บัณยเนี่ย่านเป็นอาทิตย์ ลูกศิษย์บ่าวนั่นมาจา์เลยอาจารย์ก็สงสัยว่า,าลูกศิษย์เป็นยังคือบ่าวบอจรจารนั่นบ่า,บา,บา,บามาปฏิมาตร,รับใส่ยังงั้เลยลูกศิษย์ก็เลยไปถามเจ้าเป็นยังไงกันก็เลยไปถามเออพระอาจารย์ก็เลยไปถามพระอาจารย์ก็เลยถามเจ้าเป็น,ๆๆปๆๆปนยังงั้นมาจา่กลูกศิษย์ก็เลยว่า พออาาระอ,อ,อาจารย์เฮ็ดผิดวินัยลูกศิษย์บบอยากเรียมสยแล้วว่าสัทเฮ็ดผิดเรื่องใดเราว่าสัทกัะพระอาจารย์อุ้มไม่ออาายิ่งว่ารัสัโอ้ยพระสัทพระอาจารย์อุ้มไปนะพระอ,อาจารย์ก็ว่างไว้ตรงนั้นอืมมันนักก็ว่างไว้มืองหันพระอ,อาจารย์อุ้มข้าเดียวแล้วพระอ,อาจารย์ก็ว่างไว้อันนี้ลูกศิษย์อุ้มมาตั้งเจ็ดมือแล้ว นักโหนักกระว่างซาปราชันนะเข้าใจบ่ะลูกศิษย์แล้วนะ่ะอุ่มข่ำข่ำข่ำทีว่าพระอาจารย์เหตุผิดวินัยนะ่ะที่พระอาจารย์ซอยชีวิตเศร้าเขานะ่ะอ,อุ่มมาเก็บมือนักยู่เก็บมือบ่าปากนั่นพระอาจารย์นะ่ะพระอาจารย์อุ่มไม่ยิ่งนะ่ะ ไปว่างไว้พาจา์กับว่าอุ่นกับว่างไว้พราจารย์กับมันนักแล้วนีม่มันล่ะค้นที่นักก็คือคนที่บได้เห็ดอีหยังแต่ว่าเดือดร้อนน่ะเขาใจวามหมายาพี่น้องเรื่องของผู้อื่นนะแต่ว่าเพิ่นนะคือเพิ่นกับว่างไว้หมงหันแล้วว่างไว้ตั้งแต่มือน,นั่นแล้วอุ่นไม่ยิ่งไปเพิ่นกับว่างไว้หมงหันแล้ว เล้วคนทีเดอดร่อนน้ำข้าเจาะไหมปล่ปลอยว่างเป็นอาทิตย์น่ะแต่เก็บมือมันบลาคิดอยู่หันแล้วจีคิดอยู่หันอ่ะคิดปวดหัวอยู่หันอ่ะคิดหยากน้ำข้าวเจาอยู่หันน่ะนั่นแหละเจ้าของเขาเลิกคิดจีเจ้าของเขาจะปล่อยว่างแล้วเด้เขาจะว่างไปบางหันแล้วอ,อุ้มขึ้นหน้าแล้วแล้วก็ว่างไปบางหันแต่ถือของเราไปคิดอะไรมาทาั้น ส่วคนนะุเนาะมันแล้วจะเจตนาะถ้าเจตนาบรดี่นะมันจังผิดศีลส่วนหนึ่งมีข่าวว่า อีหยังอุ้มย่มแม่อีหยังเน,น่เขาวากันด้ว่เอาแม่เจ้าของเนาะแม่เป่อยมาพรอุ้ม,ม,<า>มพเออที่เฟิสก้อนเขาไปอุ้ม,อ,มอาบน้ำอาบน้ำนเนาไปย่ยมย่อมแม่อยียัเป็นลู่เกษตได้เดี่ยวจะเจ็ดจ เ<ะ>ราจยแกะไข่ดิเราจะเจตนาแม่เขาเนาะ,ะเขาจะแบบอุ่้อ,อื่นจะเป็นอุ่มท้องเบ่งเขาออกมาถึงนั่นนั่นแหละก็คือ ก่ต้องเป็นักใจแล้วเรี่ยงผู้อื่นนักใจเรี่ยงของเจ้าของเม่นบ่จ้าก็ยัยงถอยมานั่นเป็นถูกถูกเจ้าของอย่างนี้แต่ว่าเขาบ่าถูกด๋อยเมื่อเคยกินยาพิษงาเคยขึ้นฟ้า ตันหน่อยอจุ้มไัไใยูอืมแซ่บจริงหรุคปลาคร่บครับพออกินก็พักสุๆไไดๆทำไมน่ากินรำมันแก่ผดหนำบ่คาล อืมนิงก็ปลลป่าซะครับอย่าก,ก่วมครับเจ้าพอทำไหมค่าถ้มถามเวลาอนี่นะไปซื้สอนี่ย่งก็ไก่อนั่นแหละเพื่อนจะทำเพื่อนจะทำไหมค่าว่าเจาบา๊บทานนะไม่ค่า เอาเนี่ยเอาหมดเลยประธานเอินเอินไม่ค้าเนียแยไม่ค้าประธานว่าจับว่าจับความวยอยู่ในนี้ถูบ้างอยังสูสวยถ้า้าเห็นเห็ดอย่างเลยมียเรี่งนึงเพื่นเอวกินขนมเก็ง กต่ธรรมดาของเด็กน้อยเข้าใจอยู่ไปไ <ะ S 3> ปก่อนดอกไปก่อนจา้าส,ส,สวัสดีครับสวัสดีเพื่อค่ะพี่น้องค่ะยินดี่ยมเอเอ,เอไปอิม่ม